คณิกาสูตร ว่าด้วยหญิงงามเมือง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่พระวิหารเวรุวันอันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตใกล้กรุงราชคฤห์ ก็สมัยนั้นแลในกรุงราชคฤห์มีนักเลงสองพวก เป็นผู้กำหนัด มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่หญิงงามเมืองคนหนึ่งเกิดบาดหมางกันทะเลาะวิวาทกันทำร้ายกันและกันด้วยฝ่ามือบ้างด้วยก้อนดินบ้างด้วยท่อนไม้บ้างด้วยสัตราบ้าง ในกรณีนี้นักเลงเหล่านั้นถึงความตายก็มีได้รับทุกข์เกือบตายก็มี ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าภิกษุจำนวนมากครองสบงแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ครั้นเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ในกรุงราชคฤห์มีนักเลงสองพวกเป็นผู้กำหนัดมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่หญิงงามเมืองคนหนึ่ง เกิดความบาดหมางกันทะเลาะกันวิวาทกันทำร้ายกันและกันด้วยฝ่ามือบ้างด้วยก้อนดินบ้างด้วยท่อนไม้บ้างด้วยสัตราบ้าง ในกรณีนี้นักเลงเหล่านั้นถึงความตายก็มีได้รับทุกข์เกือบตายก็มีพระเจ้าข้า ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า เบญจกามคุณที่บุคคลได้รับแล้ว และที่บุคคลจะได้รับต่อไป ทั้งสองนี้เกลื่อนกล่นด้วยธุลีคือราคะ สำหรับบุคคลผู้เร่าร้อน ผู้ยึดมั่นทิฏฐิอยู่ อันหนึ่ง ผู้ยึดถือสิกขาว่าเป็นสาระ ผู้ยึดถือศีลพรตชีวิตพรหมจรรย์ การอุปถากว่าเป็นสาระ นี้เป็นส่วนสุดอย่างที่หนึ่ง อันหนึ่ง การประกอบตนพัวพันด้วยความสุขในกาม ของบุคคลผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า โทษในกามไม่มี นี้เป็นส่วนสุดที่สอง ดังนั้น ส่วนสุดทั้งสองนี้จึงทำให้ตัณหาและอวิชชาเจริญ ตัณหาและอวิชชาย่อมทำทิฏฐิให้เจริญ สมณพราหมณ์ เพราะไม่รู้ส่วนสุดทั้งสองนั้น บางพวกก็ติดจมอยู่ บางพวกก็เล่นเลยไป ส่วนผู้ที่รู้ส่วนสุดทั้งสองนั้นแล้ว ย่อมไม่ตกไปในส่วนสุดทั้งสองนั้น และไม่สำคัญตนผิด วัฏฏะของท่าน ผู้ที่ดับไม่มีเชื้อเหลือเหล่านั้น ย่อมไม่ปรากฏ